ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงอาโมริมปรามอามัดอย่าเหลิง ซ้อมหนักต่อไปนะจ๊ะเจ้าหนูในครั้งนี้โดยกันนี้ทางด้านของโรเบนอาโมริมนะฮะเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้นก็ประทับใจผลงานของอามัดดิยันโรตัวริมเส้นฟอร์มชิดในเกมที่แซงปราบเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อหนึ่ง นัดเมื่อวานนี้แต่ก็อนุญาตให้ดีใจเพียงแค่วันเดียวหลังจากนั้นก้มหน้าก้มตาซ้อมหนักเหมือนเดิมโดยผู้เล่นวัยสองปีรายนี้นะผมเพิ่งจะซัดแฮตทริกแรกของตนเองใต้สีเสื้อปีศาจแดงส่งผลให้ยอดรวมซีซั่นนี้ หก ประตู หก แอสซิสต์คู่ควรกับสัญญาฉบับใหม่ได้จนถึงมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามอาโมริมก็ปรามแข้งไอวอรี่โคสต์บอกว่าอย่าเพิ่งเหลิงโดยทีมงานยังคงมีกองเป็นภูเขาคอยท่าในขณะนี้โดยสิ่งสำคัญในการคว้าชัยคือเขาเนี่ยเป็นคนช่วยเราชนะเกมอาโมริมได้เปิดปากในครั้งนี้โดยประเด็นต่อมาคือหมอนั่นทำผลงานในฤดูกาลนี้ที่ดีเป็นอย่างมากเรื่องก็ประมาณนั้นเอาเข้าจริงๆนะผมเคยพูดเกี่ยวกับนักเตะหนุ่มไปแล้วต้องเอาใจใส่เด็กๆให้ดีวันนี้ทำผลงานได้ดีแต่เขาก็มีหลายเรื่องให้ต้องปรับปรุงแก้ไขเห็นจากเกมที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เราจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่ออนาคตทั้งในด้านเกมต่อไปด้านฟุตบอลชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับยังไงซะก็ยินดีด้วยกับเด็กมันด้วยนะกับพวกเขาทุกๆคนรื่นเริงให้เต็มที่ในค่ำคืนนี้มันคือโมงยามที่ดีมากและเขาจำเป็นต้องซาบซึ้งต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้จงได้แต่เมื่อถึงวันศุกร์เองเขาก็ต้องกลับไปฟื้นฟูร่างกายและเรานั้นจะเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปอามัดนั้นคือผู้เล่นคนที่สามในยุคของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำได้สามประตูจากช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมต่อจากนั่งของทางฝั่งเดนบรูนี่ ในแมตช์ที่กับนั่งของพบกับฮักซิตี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ และก็นารุอมโอเรกาชาดวลกับฟอเรสในช่วงกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แถมทั้งหมดยังเป็นผู้เล่นของปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแรสซี่โพสต์สตอรี่บอกว่าผมไม่ใช่เพื่อนโจรนะโดยการนี้มาคาร์แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนยูใช้บัญชีอินสตาแกรมอัพสตอรี่ชี้แจงกรณีถูกติดต่อเพื่อจะเผยแพร่ภาพถ่ายของเขากับอดีตนักโทษคดีฆาตกรรมว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัวซึ่งแรชฟอร์ดเองมีปัญหาในสนามมากพอแล้วเมื่อล่าสุดนั้นชื่อที่ใช้งานเกมที่แซงชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อหนึ่ง วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยก่อนที่บอลจะเขี่ยไม่กี่ชั่วโมงแข้งวิชิเปรายนี้ใช้ทวิตเตอร์นะครับแฮชแท็กมาครับแรชฟอร์ด บอกกล่าวเรื่องว่าเขาเนี่ยไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับศิลปินแรปเปอร์เจ็คฟารีเจ้าของชื่อในวงการที่บอกว่าเชนโดยซึ่งนักร้องฮิปฮอปรายนี้เพิ่งพ้นคุกออกมาหลังต้องโทษ สิบสี่ ปีจากคดีฆาตกรรมเด็กมัธยมจิมมี่ไมเซนเมื่อพังด้านของปี สองพันแปด ดังนั้นการที่แท็บรอยพาดหัวข่าวหรือว่าหัวรอยหนึ่งนะฮะติดต่อเข้ามาเพื่อจะขออนุญาตเผยแพร่รูปของแรดฟอร์ดกับนักร้องอื้อฉาวคนดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแข้งปีศาจแดงในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยเพราะว่าโดยปกติแล้วก็อนุญาตให้คนที่มาขอถ่ายรูปด้วยเนี่ยร่วมเฟรมตลอดแล้วไม่สืบประวัติใครพร้อมย้ำไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับแรปเปอร์รายดังกล่าวนะวันนี้ถูกติดต่อเข้ามาจากแท็บรอยหัวหัวข้อหนึ่งนะฮะเพื่อแจ้งว่าพวกเขามีแผนที่จะเผยแพร่ภาพถ่ายของผมกับศิลปินแรปเปอร์คนหนึ่งซึ่งร่วมเฟรมกันเมื่อปีก่อนกองหน้าปีศาจแดงก็ได้ร่ายออกมาผมต้องการจะแสดงความโปร่งใสบอกว่าไม่เคยเห็นภาพดังกล่าวมาก่อนไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวและก็ไม่ใช่เพื่อนฝูงกันในครั้งนี้ซึ่งก็เหมือนกับนักฟุตบอลอาชีพส่วนใหญ่หากมีใครมาขอถ่ายรูปกับผมตนเองก็ไม่เคยปฏิเสธแต่ผมเองนั้นไม่มีเวลาไปนั่งสืบหรอกนะประวัติใครเป็นใครใครกับใครทุกคนซึ่งมาขอแชร์ภาพในครั้งนี้กันอีกด้วย จะเป็นไปได้ไหมหากว่าแท็บรอยเจ้านั้นใส่ใจในแค่เรื่องของผมเท่านั้นโดยเขาคนนี้ก็ใช้กระบอกเสียงของพวกคุณช่วยยกระดับการตระหนักดีและตระหนักรู้ถึงสารพัดพันอาพันงานการกุศลและก็ความช่วยเหลือส่วนตัวซึ่งผมทำทุกวันนี้ทั่วทางด้านของราชอาณาจักรในครั้งนี้ในการลดอาชญากรรมจากการใช้มีดเป็นอาวุธสังหารเพื่อจะลดการสูญเสียอันน่าเศร้าของทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปถึงครอบครัวของจิมมี่ไมเซนด้วยซึ่งแรดฟอร์ดก็สอเขาจะโดนปล่อยตลาดมกราคมนี้แบบนี้ก็จะมีบาร์เซโลนาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็เอซีมิลานสนใจในเวลานี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคาบราชี้ผีน่าจะขายการ์นาโชถ้าข้อเสนอโดนใจในครั้งนี้นะโดยการนี้ดูแล้วนะผมเจมี่คาร์เกอร์อดีตกองหลังของทางฝั่งลิเวอร์พูลมองว่าแมนยูเองนั้นน่าจะพิจารณาในการขายอาริอันโดกานาโชหากว่ามีข้อเสนอที่น่าพอใจเข้ามาติดต่อพวกเขาในครั้งนี้โดยแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาเองก็ถูกโยงเรื่องการย้ายทีมหลังช่วงที่ผ่านมาอยู่ในฐานะตัวสำรองของโรเบนอาโมริมในขณะที่บรรดากูรูทั้งหลายต่างเสียงแตกทั้งอยากจะให้ขายและอยากจะให้อยู่ต่อไปซึ่งในมุมมองของคาร์เรเกอร์เชื่อว่าปีศาจแดงเองนั้นควรจะพิจารณาขายหากว่าได้ค่าตัวก้อนโตในครั้งนี้โดยกับเมนูเองคุณต้องเก็บเขาไว้กับทีมนะสำหรับผมแล้วความสามารถเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้เล่นที่ดีอย่างแท้จริงคาร์เกอร์ก็ได้กล่าวผ่านทางด้านของ The Overlap นะฮะแต่กับทางด้านของการ์นาโชเองผมไม่รู้นะถ้าคุณได้รับข้อเสนอที่ดีสำหรับการ์นาโชผมก็คิดว่าถ้าคุณมีข้อเสนอที่ดีเข้ามามันก็ คงจะไม่ถึงกับวันสิ้นโลกอะไรในครั้งนี้อย่างแน่นอนสำหรับเกมถัดไปแล้วแมนยูนั้นจะลงเล่นนะฮะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของทางฝั่งไบรตันวันที่ สิบเก้า มกราคมในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับแมนยูพบกับทางด้านของเซาธ์แฮมป์ตันดิยันโบรแฮตทริกฮีโร่โอดาน่าเหนียวหนึบตัดเกรดแข้งผีหลอนนักบุญในครั้งนี้ โดยอามัดดิยันโบรสวมบทซุปเปอร์ฮีโร่ซัดไปสามประตูช่วยให้แมนยูพลิกนรกแซงชนะเซาธ์แฮมป์ตันไปสามต่อหนึ่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาโดยกันนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้เริ่มกันที่คนแรกนะฮะจะเป็นองเดรโอนาน่าโชว์ซุปเปอร์เซฟสำคัญ สองถึงสาม ครั้งปากการป้องกันลูกเตะมุมยังต้องแก้ไขที่เหลือไม่มีอะไรต้องตำหนินะได้ไปเจ็ดคะแนนลิซันโดมาร์ติเนสโดยงานนี้อ่านจังหวะผิดพลาดหลายครั้งจะทำให้ทีมเกือบจะเสียประตูทำฟาวล์แบบไม่จำเป็นทำให้โดนใบเหลืองในครั้งนี้ได้ไปห้าคะแนนมัชไทเดริกจังหวะการป้องกันทำได้ดีแต่ว่าต้องปรับรูปของเรื่องการเล่นลูกโด่งส่วนการเปิดบอลยังต้องแก้ไขในครั้งนี้ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนเลนี่โยโรโดนทางด้านของคามารันดีนซูเลมาน่าเล่นงานจนโงหัวไม่ขึ้นเคลียร์บอลก็ไม่ดีนะฮะและยิ่งเล่นยิ่งขาดความมั่นใจได้ไปสามคะแนนนุชแชร์มาซาราวีการยืนฝั่งซ้ายยังคงทำได้ไม่ดีพอแทบจะไม่ได้ขึ้นไปช่วยเกมบุกเลยครองบอลได้ก็ไม่ดีแถมบางจังหวะยังวิ่งหลุดตำแหน่งซะด้วยซ้ำไปได้ไปสี่คะแนน มานูเอล ทางด้านของมานูเอลอูกาสเตครองเกมแดนกลางไม่ได้เลยจังหวะการเปิดบอลก็ไม่แม่นดวงแตกทำเข้าประตูเองอีกต่างหากได้ไปสี่คะแนนคอปี้เมโนมีโอกาสทะลุเข้าไปในเขตโทษแต่ดันส่งบอลพลาดทุกครั้งที่ได้บอลก็ต้องม้วนหนึ่งทีก่อนจะส่งคืนหลังและก็ไม่ได้สร้างสรรค์เกมอะไรมากมายนักได้ไปสี่คะแนน อามัดดิยันโรวันนี้ฟอร์มโดดเด่นตลอดทั้งเกมและพยายามดันเกมบุกตลอดและก็ช่วยเกมรับนะฮะสมควรอย่างยิ่งที่จะทำแฮตทริกได้ในเกมเกมนี้ต้องบอกว่าแมนยูได้สามแต้มก็เพราะพ่อหนุ่มคนนี้ได้ไปสิบคะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสพยายามปั้นเกมและก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมตลอดมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกจังหวะยิงประตูยังขาดความเฉียบคมในครั้งนี้ได้ไปหกคะแนนอาริอาโนกานาโชพลาดโอกาสในการยิงประตู สองถึงสาม ครั้ง จังหวะการเลี้ยงบอลอันตรายแต่ว่าสุดท้ายไปตายตอนจบทุกครั้งได้ไปห้าคะแนนลาสนทอยรุนพักบอลก็ไม่ดีเลี้ยงบอลก็ไม่ได้แถมไม่มีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมเลยได้ไปสามคะแนนส่วนตัวสำรองในครั้งนี้ก็จะมีแอนโทนีโลกาดทองฝั่งเพชรหน้าปากประตูแต่ว่าดันทำไม่ได้ผลงานเรียกว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันมีแต่ มีดีแต่ความตั้งใจได้ไปสามคะแนน โจชัวเซอร์ซีแทนที่บราซุสฮอยรุนลงมาเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงทำให้แดนหน้าของแมนยูอันตรายมากขึ้นมีจังหวะผ่านบอลสวยๆหลายครั้งในเกมรุกได้ไปเจ็ดคะแนนโทบี้คอเยอร์แทนที่มอนิเอลอูกาสเต้พละกำลังเหลือเฟือในการช่วยวิ่งไล่เกมแดนกลางเปิดบอลได้อย่างงามให้กับดียันโรแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่เป็นประตูนะได้ไปหกคะแนนคริสเตียนเอริกเซนแทนที่ดูแซมาซารุวีหนึ่งนักเตะที่ลงมาสร้างความเปลี่ยนแปลงการวางบอลอย่างเหนือชั้นให้กับดียันโรต้องบอกว่าพี่คนนี้สุดยอดจริงๆนะฮะได้ไปเจ็ดคะแนนแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์แข็งแกร่งลูกโด่งและก็บนพื้นจังหวะเปิดบอลยาวแม่นยำในครั้งนี้เอาไปหกคะแนนในครั้งนี้นะนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะการตัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อวานนี้แต่ละคนนั้นได้คะแนนค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ว่าคนที่ได้น้อยก็น้อยจริงๆครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ